สวัสดีค่ะ มาพบกับฟาบริพัตรออโต้กันอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้น้องมีรถอีโคคาร์จากแบรนด์ Mitsubishi มาให้ลูกค้าชมค่ะ ขอต้อนรับ MITSUBISHI ATTRAGE หนึ่งจุดสอง GLX นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะลูกค้า เดี๋ยวหนูให้ลูกค้าชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีแดงเดิมโรงงานเลยค่ะ สภาพโดยรวมคันนี้นะคะ ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งคันค่ะที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ให้ดูกันส่วนแรกก่อนเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะจะลูกค้าจะได้เป็นไฟฮาโลเจนค่ะ multi-reflector กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงแล้วก็โลโก้ Mitsubishi เด่นๆแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะจะได้เป็นแบบดีไซน์แบบใหม่แล้วค่ะ ลูกค้าจะได้เป็นแบบคิ้วโครเมียมตัดแบบนี้เลย รุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้ทั้งสองข้างนะคะ ทั้งซ้ายขวาเลยจะต้องแจ้งนิดนึงนะคะ คันนี้จะมีเป็นเอ่อสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนออกหนูมีการเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบค่ะลูกค้า รถอีโคคาร์นะคะ คันนี้ขับขี่ในเมืองสบายแน่นอนค่ะลูกค้า เดี๋ยวให้ดูสีรอบตัวรถกันอีกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะมีการแก้ไขให้ลูกค้าแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆค่ะลูกค้า ไมล์สามหมื่นโลโหถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันค่ะที่น่าจับตามองรับแบบแบบ <laughs> คันนี้นะคะจะได้เป็นแม็กเดิมตัวรถค่ะลูกค้า คันนี้จะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะลูกค้า อ่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด โอเค เป็นยางติดมากับรถเลยค่ะ คันนี้จะได้เป็นสเปคยาง หนึ่งแปดห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า ค่ะลูกค้า ดอกยางยังเหลือเยอะอยู่เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวตรงนี้จะติดมากับตัวรถตรงนี้นะคะ ยังไม่ติดมาตรงนี้ จะได้เป็นทั้งสองซ้ายขวาเลย ไฟ กระจกมองข้างตรงนี้เป็นปรับไฟฟ้านะคะ เป็นสีดำ อ่า แล้วก็ด้านข้างตัวรถตรงนี้จะจะไม่มีระบบอะไรนะคะ ลูกค้าว่านี้เป็นตัวธรรมดา แล้วก็จะได้เป็นคิ้วกันศาสตร์ แล้วก็กระจกตรงนี้เจ้าของเดิมติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ อีกหนึ่งอย่างเลยที่เห็นสะดุดตาและสวยมากๆนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นหลังคาดำค่ะลูกค้า Black Top โอ้โห สวยจริงๆค่ะ อ่า ด้านข้างตรงนี้หนูดูให้แล้วค่ะลูกค้า ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ จะมีแค่ในส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวหนูเก็บรายละเอียดให้อีกหนึ่งทีค่ะ คันนี้รับประกันโครงสร้างให้ลูกค้าอีกเช่นเดิมค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อผิดกฎหมายก็ไม่กลับสีแน่นอนค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ เสาอากาศจะเป็นแบบเดิมอยู่ค่ะลูกค้า เป็นเสาแบบธรรมดาเลย คันนี้ก็จะได้เป็นไฟเบรกดวงที่สามไล่ฝ้าค่ะลูกค้า อ่า ด้านหลังดูโครงสร้างด้านหลังกันนิดนึง ถือว่าสวยมากค่ะ สัญลักษณ์ อยู่ครบนะคะ แล้วก็ไฟตรงนี้ใสสะอาดแน่นอนค่ะ คันนี้คิ้วโอเค อ่า ที่เปิดฝาท้ายจะเป็นแบบขันนะคะ หรือว่าเปิดจากในตัวรถค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวหนูเปิดให้ชม มาดูโครงสร้างด้านท้ายตัวรถตรงนี้กันบ้างนะคะ โอเค เปิดขึ้นมา โอ้โห ลูกค้าถือว่าให้มากว้างพอสมควรเลยเลิศอ่าคันนี้เป็นซีดานนะคะ โอ้โห ภายในถือว่ากว้างมากๆเลยค่ะ ดูให้ดูโครงสร้างกันอีกหนึ่งทีค่ะ ลูกค้า คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน อ่ายางอะไหล่คันนี้ จะ จะอยู่ไหน <laughs> อ๋อ คันนี้จะเป็นชุดอ่า service มาค่ะ ลูกค้าจะยังไม่มีเป็นยางอะไหล่มาให้นะคะ โอเค โครงสร้างในเดิมนะคะคันนี้ โอเค อ่ะอีกอย่างหนึ่งคันนี้ยังไม่มีกล้องมองถอยนะคะ หรือว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้ยังไม่มีมาให้ค่ะลูกค้า สภาพโดยรวมสีด้านท้ายสีตัวรถคันนี้ถือว่าสวยเลยค่ะ แล้วก็ราคาขายคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ หกพัน บาทตลอดสัญญาเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูภายในกันอีกหนึ่งทีค่ะ รอบข้างตรงนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ ลูกค้าสีสวยเลยเดี๋ยวให้ดูด้านในกันค่ะ
ออกรถกับปฏิพัฒน์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
และในส่วนของด้านในตัวรถคันนี้นะคะ เอาอย่างแรกเลยกุญแจคันนี้จะเป็นแบบ immobilizer นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเดิมอยู่ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงค่ะลูกค้า อ่า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายทุกคันค่ะ แอร์คันนี้นะคะจะเป็นระบบ manual ค่ะลูกค้า เปิดยังไงล่ะ อ่า เปิดอย่างนี้เลยนะคะ อ่า แอร์เย็นเพลงเพราะ หน้าจอคันนี้นะคะจะเป็นแบบสัมผัสค่ะลูกค้า สามารถสัมผัสได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกดให้ดู อู้เสาอะ ตามมือดีมากเลยค่ะลูกค้า อ่า มีบลูทูธ โห ถือว่าลื่นไหลเลยนะคะคันนี้ มีอ่าวางอ่าสามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะลูกค้า แล้วก็อันนี้นะคะจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียง แอร์แบ็กอยู่ตรงนี้มีให้ค่ะลูกค้า หน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลย คันนี้นะคะจะได้เป็นระบบ Traction Control แล้วก็มี กระจกออโต้ฝั่งคนขับค่ะลูกค้า โอเค ฝั่งด้านอื่นก็จะเป็นแบบธรรมดานะคะ คันนี้ ดูกันนิดนึงกระจก อ่า แบบมาตรฐานค่ะลูกค้า แบบมาตรฐานเลย standard ตรงนี้นะคะจะมีช่อง ให้เรา speak English กับไอ้นี่นิดนึง <laughs> โอเค คันนี้มีรอยเจิมมานะคะลูกค้า โอเค ภายในคันนี้นะคะ ถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายมากเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวให้ดูคันนี้มี book service ไหม อ่า คันนี้ไม่มี book service นะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ถามหา book service คันนี้ยังไม่มีมานะคะ โอเค ไม่เป็นไร และในส่วนภายในตรงนี้นะคะ ถือว่าแอร์เย็นเพียงพอนั่งสบาย แล้วก็ในส่วนตอนที่สองหลังคนขับนะคะ ตรงนี้เห็นเด่นๆเลยค่ะลูกค้ามีลายเคปล่ามาด้วย อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าลูกค้าท่านเก่าติดมาให้หรือเปล่า แต่ว่าสวยดีค่ะ คันนี้ก็เป็นกระจกแบบ มันไฟฟ้านะคะลูกค้า แล้วก็ได้ลำโพงซ้ายขวาสองข้าง ติดอยู่ตรงแผงประตูเลย คันนี้เบาะสวยสะอาดเดิมนะคะ เป็นเบาะผ้าค่ะลูกค้า แล้วก็จะได้เป็นที่รองแขนและที่วางแก้วไปในตัวนะคะ คันนี้เออไม่แน่ใจว่ามีระบบติดตั้งคาร์ซีทหรือเปล่า แต่ว่ารถส่วนมากก็ติดตั้งคาร์ซีทกันได้หมดแล้วค่ะลูกค้า โอเค ด้านหลังตรงนี้ก็ถือว่านั่งสบายนอนสะดวกค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นด้านหน้ารถกันก่อน
ออกรถกับปฏิพัฒน์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลย
อ๋อ
เป็นไงกันบ้างคะกับ
ค่ะ
MITSUBISHI ATTRAGE คันนี้ลูกค้าอาจจะสนใจกันบ้างแล้วนะคะ คันนี้นะคะบอกราคากันก่อนเลย ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดจะอยู่ที่ หกพัน บาทตลอดสัญญาเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถในเดือนนี้นะคะ จะได้เป็นประกันภัยฟรีไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย แล้วก็จะได้เป็นน้ำมันฟรีให้อีกเต็มถังสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมานะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ถึงที่ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะเต็นท์รถอยู่ที่ไหนเต็นท์รถอยู่ที่กรุงเทพมินบุรีเขตหนองจอกนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับหรือชมรถตัวจริงกันได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ โย่